มาแล้วครับ Pack Breaker อาทิตย์นี้นะครับแน่นอนผมต้องมีอะไรมาแกะให้ดูเช่นเคยนะครับอ่ะอาทิตย์นี้ผมมีของเก่า retro นะครับ retro เราจะย้อนยุคสัก สามสิบ ปีนะครับอ่ะกับอันนี้นะครับซองนี้ basketball card มีอยู่ สามสิบ ใบ ผสมผู้ผลิต แล้วก็ผสมปี ฉะนั้นเราจะดูซิว่าเราจะโชคดีค้นหาไมเคิลจอร์แดนเจอสักใบก็คุ้มแล้วนะครับสำหรับเก่าๆ เรามาดูว่าจะโชคดีขนาดไหนอาทิตย์นี้ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วก็โอเคนะ ถือว่า ได้ rookie มา แต่อันนี้ไม่ได้ค้นหา rookie นะครับ ค้นหาแต่ Hall of Famer อย่างเดียว นี่ข้างหน้าฮาคีมอลาจูวาน ถ้าคุณติดตามบาสเกตบอล คุณรู้อยู่แล้วว่าคนนี้สุดยอดเซนเตอร์นะครับ ประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ Hall of Famer ฮาคีมอลาจูวาน เรามาดูซิว่า จะมี Hall of Famer คนไหนบ้างอยู่ในนี้นะครับ เรามาดู ตอนแรกกะว่าจะ ดองเอาไว้ก่อน แต่ว่า ผมก็คันไม้คันมือก็อยากจะแกะนะ มา อันนี้แกะไม่ยาก เดี๋ยวต้องค่อยๆหน่อย โอ้โห ข้างหน้าคู่ ไอ้ข้างหลังไม่ใช่ข้างหน้า นี่ แพทริก ยูวิงโผล่มาเลยนะครับ นี่โจทย์กับคนนี้เลยนี่ ฮาคีม อลาจวาน แพทริก ยูวิง Hall of Famer อันนี้เราเก็บไปก่อน อันนี้เก็บสะสมไม่ได้แล้ว พัง มา เดี๋ยวมาดูซิว่าจะโชคดีขนาดไหนนะครับ ฮาคีม อลาจวาน นี่ สามสิบ ปี ถ้าคนไหนดูอยู่ อายุยังไม่ถึง สามสิบ แปลว่าคุณยังไม่เกิดใช่ไหม โอเค ฮาคีม อลาจวาน มา อันนี้ต้องต้องใส่ซองไว้อยู่แล้ว โอเค ลูเชียส แฮร์ริส ไม่รู้จัก รุ่นอะไรก็ไม่รู้ด้วยอันนี้ อู้สกอตต์ แฮสกิน อันนี้รุ่นอะไร อ๋อ นี่รุ่นคลาสสิก ผมจำได้รุ่นคลาสสิกเนี่ย รุ่นคลาสสิก มันเป็นถูกมาก ๆ เลย ถูกแบบถูก คนต่อไป ยังอยู่คลาสสิกนะครับ ไบรอัน เฮนดริก ว่านี่ก็นี่ก็อีกหนึ่งรุ่นที่ราคาไม่แพงเท่าไหร่ Steve Bucknell ดูวีแววแล้ว ดูวีแววนี่อาจจะเจ็บตัวอีกแล้ว Sean Elliott Topps ยังพอได้อยู่ Gary Tross โอ้โห ใครวะ อันนี้ปีอะไรเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเก้านี้ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ สมัยนู้นนี่ปี เก้าสิบ กว่าๆนี่ ขยะเยอะนะครับ ยกเว้น อย่างที่บอกไมเคิลจอร์แดนนี่แหละ Greet Hammock โอ้ผ่านไปเลยเนาะ โอ้โหทำไมมันมีแต่ไอ้รุ่นนี้วะ Eric Gray เอาละมาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้โห อันนี้ โอเคทีเดียวนะครับเดวิดโรบินสันนะครับ Topps David Robinson Hall of Famer แน่นอนอันนี้ ปี เก้าสิบสี่ น่าจะเป็น เก้าสิบสี่ เนาะเดี๋ยวขอดูซิ เก้าสิบสี่ ป่ะ อันนี้ อันนี้ เก้าสิบสี่ หรือ เก้าสิบสอง วะ เก้า เก้าสิบสาม เก้าสิบสาม อันนี้ เก้าสิบสาม Hall of Famer อ่าฮะโอเค จอห์นสต็อกตันนะครับ นี่ถ้าคุณติดตามบาสคุณรู้จักพวกนี้อยู่คนคนพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ดังใช้ได้ ไมเคิลวิลเลียมส์ เจฟเกรเกรเยอร์ แรนดี้บราวน์แต่ก่อนเขาโอเคนะคนนี้ โจดูมอร์ส คนนี้ก็ All Star สมัยก่อน มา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  ใครอะ มองไม่เห็นอะใครอะอ๋อนี่ไง ใครอะ เดี๋ยวดูจากข้างหลังก็ได้ แมคเรย์ โอ้โหแมคเรย์ แอนโทนีแอดเวนต์ โอ้โห เทอร์รี่คัมมิงส์ เอาฮะ เอริกเกรย์อีกแล้ว มันจะมาอะไรวะเนี่ย ห่วยแตก แมตต์บาลเลต Rockets Miami Heat โอ้โห อะไรอะเนี่ย Game Frame ใครอ่ะ เดี๋ยวนะ ขอดูดิ ไซคลี่ป่ะเนี่ย เนี่ยไซคลี่เนี่ยคนเนี้ย ไม่ work ไม่ work เลยไมเคิลโอ้โห เห็นไมเคิล ไมเคิลเคจ Rod Strickland โอ้คลิปโอ้โห เห็นรุ่นนี้ ปีแปดเก้า โอ้โห นี่นะ ถ้าจอแดนรุ่นนี้มาแล้วดิ้นเลยเนี่ย เจฟโฮเนเซก โอ้ฮะมามาสองดอกเลยคนนี้ โอ้โห แต่ว่าก็เก็บไว้ โฮนาเซก ตอนนี้เขาอยู่กับเอ็นเอเซลติกก็ดีไหม Rookie Clarence oh my god Clarence Witherspoon John Barry สุดท้ายแล้ว โอ้โห Harold Miner แล้วก็ Future Scoring Leader คือ Patrick Ewing โอ้โห บอกเลยให้ อาทิตย์นี้ <laughs> ผิดหวังจริงๆ ผิดหวังมากๆ เอ้ยโลด ไม่รู้จะโชว์ยังไงเลยเนี่ย จะบอกให้ ไม่รู้จะโชว์ยังไง ได้โฮนัสได้โฮนัสเซก จอห์นสต็อกตันยังพอโอเคอยู่ใส่ไปใน พี ซี ส่วนตัวนะครับ อันนี้ แน่นอน Patrick Ewing center ก็นิดๆนะออกไปทางออกไปทางขวา เดวิดโรบินสัน แล้วก็ฮาคีมอาลาจูวอนผมซื้อมาเนี่ย เพราะว่าผมเห็นฮาคีมอยู่ข้างหน้า นึกก็จะนำโชคมาให้ ไม่ได้นำมาอะไรมาเลย โอเค อาทิตย์นี้มีสั้นๆนะครับ ไม่ยาว เพราะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมมีของเก่าอีกมาเปิดให้ดู จะจะจะเปิดจนเจอจอแดนให้ได้นะครับ สักใบหนึ่งก็ยังดี โอเคสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับ สั้นๆ ไม่ต้องยาว เดี๋ยวเจอกัน สวัสดี